สบายดีเห็นบอเนี่แตงน้ำข้าวปุน่นกินข้าวปุ่นหอนเศษๆนัวๆเด้อยพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมันกินนากันเด้อพี่น้องเห็นบอเนี่ยน้ำข้าวปุ่นหอนก่อนเนี่ยแตงน้ำม,มันกรอแล้วมันก็ลีบเส้นไหมเห็นบอเนี่ยเส้นเหมือนบักยาวๆแบบเสษเนี้ยดีเส้นใส่พักพักกันจ้องเด้อเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยยากกิน บได้กินด้นแล้วถ้าก็มากินบอได้กินไล่เดือนแล้วขดยากมันนี้ก็เลยมากินอยู่บ้านพักพางเแบบสียบๆนัวๆเด้อวพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออันบ้านเส้นบางเหี่ยวเห็ดเหรอเส้นอ่อ,อนเส้นเนี้ยดีขนาด เสีบเด้อหานนี่นะหานตัวเกศนี่บักกับเสีบมาเด้อพี่น้องกินนลำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเฮียนบอลนี่ยนะเสียบบอมาเด้อพี่น้องกินนลำกันเด้อเพรได้เห็นกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเด้อพี่น้องเอ้ยเพรได้กดไลค์กดแชร์เลยชี้เลี้ยงข้าวปุ้นบันทึกเลยกะมาหนาเห็นบอลเส้นมันยาวไปยาวมาเด้อพี่น้อง อยากกินมามาเดอ้อพี่น้องเอ้ยหน้าแซบขนาดเด้อพี่น้องหานนี่แซบกวนมูอหานนี่นะเลยข่ายดีดีในมือละาสิบป้ายลูกเนาะเราข่ายเลยค่ายดีแฮดีวา่าลูกค้าตอมหัวเงาะหอวเงา่ายดีขนาดเราอ่ะอันนี้มาข้ามปอมอันนี้นะพระเพิ่นเอาไม้ไปฟาดให้ คูบ้า่นไปฟาดให้เราไปเก็บเอามันสุ้งเอาบดายไมออกเอาบดายเราเ่นเอาไม้เสาไปฟาดให้เอาฟาดลงเราเก็บเอาจัว่วกัะเบูอกันใส่จัว่วก็ะเลยอยากยากมาข้ามปอมได้ซ้ำนี้นี่แหละอยู่บ้านพักพัางเลยอนี่เลยออยู่ยวัดเนื้อที่น้องเอ้ยมาเดินมากินมาข้ามปอมํำกันเศบเศบนวนวน,วนะจ๊ะ มาเด้อพี่น้องมากินน้ากันเด้อ